สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม MonDEV นะครับท่านผู้ชมโอ้โห คิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> วันนี้นะครับพอดีแบบผมอดข้าวมาแล้ว24 วันนะครับผมไม่เอา24 ชั่วโมงครับ24 วันนะครับโอ้โหผมโคตรหิวนะผมอดข้าวมา24 วันแล้ววันนี้ผมก็เลยจัดชุดใหญ่ท่านผู้ชมมันคือมาม่าเกาหลีมาม่าเผ็ดนะท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมดู จานแม่งโคตรใหญ่ท่านผู้ชมโอ้โห
หนัก
ในจานนะท่านผู้ชมประมาณ10 กิโลครับโอ้
หนักมากค่ะ
โคตรเยอะ10 กิโลท่านผู้ชม แต่แบบหอมมากท่านผู้ชมดูจานยักษ์อ่ะผมจะกินหมดภายใน1 นาทีเท่านั้นครับโอ้โหท่านผู้ชมคิดว่าผมทำได้ไหมผมทำไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ถูกแล้วกูทำไม่ได้หรอก ถ้าท่านผู้ชมชอบใจคลิปนี้นะครับ ผมขอคนละ1ไลค์เท่านั้นท่านผู้ชม1ไลค์คงไม่ห่วงไปหรอกใช่ปะนี่ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวผมจะคลุกให้ดูนะท่านผู้ชม
ในนี้มีกี่ห่อคะเนี่ย
อะไร
ในนี้มีกี่ห่อ
ในนี้ประมาณ50 ห่อครับท่านผู้ชมโอ้โหอะไรมันจะเยอะโอ้ my god อะไรขนาดนั้นโอ้พระเจ้าเลยท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ยถ้ามันเสียงดังหน่อยผมขออภัยนะท่านผู้ชมพอดีแบบ
จรวดขี่ผ่านนะคะ
พอดีผมอยู่แถวนาซาท่านผู้ชมแบบเครื่องบินมันบินขึ้นบ่อย ผมจะคลุกกันนะท่านผู้ชม
เอ้า สรุปจรวดหรือเครื่องบิน
ผมจะคลุกกันนะ
เครื่องบินเครื่องบินโอเค
โอ้โหเอามือผมคลุกเลยท่านผู้ชม อ๋อ
อ่ะค่ะด้านใน
โอ้โห โอ้โห โอ้ my god ท่านผู้ชมผมอยากให้ดูอ่ะดูดิดูนะเป็นเหมือนรังผึ้งเลยอ่ะโอ้โห มันเยอะมากท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวเราคลุกก่อน โอ้ย
คลุกแบบไม่กลัวแสบเลยนะคะเพื่อท่านผู้ชมนะคะ
เอา ท่านผู้ชม โอ้โหดูเป็นก้อนท่านผู้ชมอย่างกับขี้อ่ะเอ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นของกินห้ามพูดอย่างนั้นวันนี้ผมจะไปกินแบบสุภาพนะท่านผู้ชม
แบบไหนคะแบบไหนคะ สุภาพ Oh my god
โอ้โห ท่านผู้ชมดูสีของเส้นดิครับโคตรเยอะโอ้ซอสมัน
มึงจับอย่างนี้มึงเกรงใจถ้วยด้วยที่รัก
โอ้ ซอสท่านผู้ชมดูซอส โอ้โห
ซอสมันเหมือนแบบ
โอ้ย
อารมณ์แบบกินอยู่ที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมดูโอ้ my god เยอะโอ้โห ผมคลุกเสร็จแล้วท่านผู้ชมเอาลง
ค่ะ อ้าย มันหนัก
ท่านผู้ชมดู โอ้โห
โห
ตอนนี้มันกลายเป็นสีแดงแล้วท่านผู้ชมจากสีขาวดูมือผมดิ เธอ อ่ะ
ต้องบอกไอ้ตังแล้วแหละ
เอาเลีย
เข้ม
เค็มมาแลมาม่ามันเผ็ดมันเค็มขี้มือเขาเหรอไม่ใช่หรอก
แม่แล้วก็แม่งเสือกไม่ล้างมือแล้วก็
มา ท่านผู้ชมผมจะกินให้หมดภายใน1 นาทีเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเชื่อผมไหม ผมมาอันดับเอ้ยไม่ใช่ผมมานักกินจุระดับประเทศไทยต้นๆเขาเรียกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ถ้าจะขนาดนี้ก็ไม่ต้องให้กูถ่ายด้วยเนาะ
โอ้โห ก่อนที่เราจะไปกินนะครับผมก็มีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะครับสำหรับแอปนี้ก็มีชื่อว่า Litmatch นะครับท่านผู้ชม ตามแอปนี้เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับแอปนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นแอปแบบหาเพื่อนหาคู่อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม สำหรับใครที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดนี่ก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมใครที่เล่นแอปนี้ผมบอกเลยว่าไม่เหงาแน่นอนท่านผู้ชมมีเพื่อนคุยมีคนได้คุยตลอด 24 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมจริงๆไอ้เรื่องจริงนะท่านผู้ชมโอ้โหมี feature สุ่มแชทสุ่มโทรปาร์ตี้แล้วก็ดูวิดีโอในแชทเดียวกันด้วยท่านผู้ชมมันดีมากๆนะท่านผู้ชมผมจะบอกให้สำหรับใครที่เป็นสายแบบเหงาๆแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วอยากคุยกับใครก็ได้ผมแนะนำแอปนี้นะท่านผู้ชม Litmatch นะครับอย่าลืมนะท่านผู้ชมอย่าลืมไปลองนะครับสำหรับแอปเนี้ย
แอปอะไรนะคะ
มันดีมากๆ Litmatch นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับท่านผู้ชม
ถ้าสมมติว่าเขาเหงาเขาสามารถไปเล่นได้ไหม
เล่นได้ดิก็ลองโหลดดู
แล้วแบบจากเพื่อนค่อยๆเลื่อนมาเป็นแฟนอย่างนี้ได้ปะ
อุ้ย พอลองเล่นดูอยู่แม่งโคตรดีจะบอกให้สำหรับแอปนี้ท่านผู้ชมสามารถทำความรู้จักเพื่อนผ่านฟีเจอร์ต่างๆผ่านตัวอักษรผ่านเสียงหรือว่าผ่านข้อความก็ได้นะท่านผู้ชมผมจะบอกให้นะครับแล้วก็เราสามารถตั้งอวตารที่แสดงถึงออกความเป็นตัวตนของเราได้นะท่านผู้ชมดีมากๆข้อที่ผมจะบอกให้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่เราจะ
งั้นก็ดีเลย
match กับเพื่อนที่มีความสนใจเดียวกันกับเราอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม มีเพื่อนคุย24ชั่วโมงนะครับมันดีตรงเนี้ยอย่าลืมไปลองกันนะครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมมาผมจะจัดหนักนะท่านผู้ชมสำหรับมาม่าเกาหลีคำแรกเดี๋ยวคำแรกผมขอแบบเซิร์ฟๆไปเนาะเฮ้ยไม่ได้นี่หว่าอ๋อผมจัดให้เลยครับท่านผู้ชมคำเนี้ยให้ท่านผู้ชมเลย ท่านผู้ชมดู โอ้โห
โอ้ my god อร่อยไหมคะ อร่อยไหม มันรสชาติมันมีรสอะไรบ้างคะ รถทัวร์ รถบัส รถแมคโคร
เหนียวนุ่มหอมแล้วก็เผ็ดด้วยกินดิ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ไม่ผู้ชมผมกินแล้วผมจะไม่พูดนะท่านผู้ชมพอดีแบบผมจะทำไม่ได้ครับภายใน1 นาทีท่านผู้ชมเชื่อผมผมต้องทำได้ผมไม่ได้จะพูดมากนะเนี่ยผมต้องทำไม่ได้ อร่อยเฮ้ย
คงอร่อยมากสิท่านะคะ
เหนียวนุ่มมากนะผู้ชมอร่อยด้วยว่ะโอ้โห แค่นี้ก็จอกอ่ะไม่ค่อยเผ็ดหรอก แเฮ้ยผมลืมตัวว่ะโอ้โหผมว่าผมจะไม่กินซกมกกันเนี่ยผมว่าผมจะกินแบบดีๆเฮ้ยลืมโอ้โหลืมเลยท่านผู้ชมขอโทษนะครับขอโทษจริงๆ
คนจะกินจริงมันต้อง หนูเนี่ย คนจะกินเขาไม่พูดเยอะหรอก
กินดีๆก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โห
เห็นเขาชอบกินนะคะก็เลยแบบรักแฟนก็ต้องให้แฟนกินแบบว่า อย่าให้อดอย่าให้อยาก
กูจะตายอยู่แล้ว โอ้
โอ้ที่รักเสื้อเธอทำไมมันขาวสะอาด
เฮ้ย เธอไปเช็ดเขาทำไมเนี่ย
ใช่เช็ดอะมือเขายังเป็นสีเหมือนเดิมเลย
ผมไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม
หิวเหรอคะที่รักโอ้ได้ค่ะ
ไม่ มันไม่ทันใจ
ลาก่อน หาหมอให้ก่อนนะ
โอ๊ยแสบตา แสบตา อ๋อแสบตา โอ้ยแสบจมูกแสบตา
ใช้หน้ากินด้วยเหรอคะเนี่ย
อ๋อ แต่ฉีดมาเลยฉีดมา อ้าว พา โอ้ ยแสบ
ล้างหน้าเลยนะ
แสบอร่อย เผ็ดอ่ะท่านผู้ชม เสื้อกระเปื้อนไม่ไหวเลยเว้ย ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยนี่มันสไปเดอร์แมนหรือเปล่าคะเนี่ย
เผ็ด
ปีกออกมายังมีลายด้วย
โอ้
เฮ้ย
ผมจะกินได้ต่อนะผู้ชมแม่งอร่อย
เออคนเรานี่ก็แปลกเนาะทุกคน
โอ้โห ทำไมจะอร่อยขนาดนี้วะ กินต่อดิ กำลังอร่อยเลย
กินซะกูไม่กล้าต่อเลย โอเคฉันมือเล็กฉันกินทีละเล็กแล้วกัน
เห็นเขาว่ามันเผ็ดเผ็ดผมไม่เห็นเผ็ดเลยท่านผู้ชมกระจอกแค่นี้เออ
จริงเหรอคะ
ใช่
เออกูว่าอยู่มึงไม่เผ็ดมึงไม่น่าจะเผ็ดหรอกมึงกล้าหน้าขนาดนั้น
เหนียวนุ่มอ่ะ
น้ำ
ฝนตกเหรอวะทำไมเขาเปียกเฉยวะเนี่ย สงสัยแถวนี้ฝนตกท่านผู้ชมเออ
ฝนตกค่ะ
ร้อน ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
เธอเอาเขาดูดให้ กลัวเธอเผ็ด
เฮ้ยไม่เอา
ทำไมอ่ะ
อ่ะกินของเขาเด็ก
มันไม่เอามันไม่ได้ปะ
ครับท่านผู้ชมผมเป็นนักกินจุอันดับต้นๆของประเทศไทยครับผมจะบอกให้ อะไรเนี่ยกินแล้วเอามาวางโอ้
ไม่ได้เอาไปวาง
ถ้าท่านผู้ชมชอบใจคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม
กินนี่คำนึง
ถ้าท่านผู้ชมชอบใจ
น้องๆต้องกดไลค์ให้พี่มอนแล้วนะคะพี่มอนลงทุนมากเลยค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมชอบใจคลิปนี้นะครับผมขอคนละ1ไลค์เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมคงไม่เกินใจใช่ปะ คงไม่เกินใจไปใช่ปะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์
จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ
แล้วก็ กดติดตามผมด้วยแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะท่านผู้ชมผมขอตัวไปกินต่อแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
โอ้โหยังไม่พอเหรอคะ